สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำมหาลัยที่ผมเรียนอยู่ ชื่อว่ามหาลัยกัวลี่ชินยี่เคอจีต้าเฉวยครับ และนี่ก็เป็นประตูใหญ่ของมหาลัย และก็ประตูเก่าฝั่งตะวันออกครับ และตอนนี้ก็ตามผมมารู้จักกับโรงเรียนของเราได้เลย เดินเข้ามาในประตูโรงเรียนนะครับ เราจะเจอกับตึกชื่อว่ากัวชิ่วโหลนะครับ ตึกนี้นะครับมีห้องเรียนแบบธรรมดา ห้องคอม และก็ห้องเรียนภาพและเสียงครับ ตึกนี้เป็นตึกที่เราใช้เรียนกันเป็นหลักนะครับ และหลาย ๆ คณะก็ใช้ตึกนี้เหมือนกัน ต่อมาตึกนี้ก็คืออาคารวิจัยและพัฒนานวัตกรรมครับ ในนี้มีโรงเรียนหลายแห่ง และมีผลงานที่วิจัยโดยครูและนักเรียนด้วยครับ และนี่ก็เป็นโมเดลของตึกเครื่องมือกลนะครับ ต่อมาเราจะมาแนะนำตึกเครื่องมือกลกันนะครับ ตึกนี้จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งด้านหน้าจะเป็นของงานวิจัย และฝั่งด้านหลังจะเป็นโรงงานฝึกอัจฉริยะครับ และศูนย์ศิลปะก็จะอยู่ตึกเครื่องมือกลชั้นหนึ่งครับ ศูนย์ศิลปะนั้นเปิดตลอด ใครสนใจก็ไปเยี่ยมชมได้เลยครับ ต่อมาก็จะเป็นห้องสมุดของมหาลัย เพียงแค่ใช้บัตรนักเรียนแตะก็สามารถเข้าไปได้เลย ห้องสมุดนั้นเป็นแหล่งรวมความรู้ชั้นยอดของมหาลัย บรรยากาศด้านในนั้นทั้งเงียบและก็ทั้งสงบ เหมาะกับการเรียนจริงๆ นอกจากจะมีหนังสือให้ยืมแล้ว ทางห้องสมุดก็ยังจะมีวิดีโอให้เรายืมได้ด้วย ห้องสมุดชั้นสามนั้นมีคอมให้เรายืมได้ นี่คือโซนดูหนังจากโปรเจคเตอร์ สามารถเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบแล้วก็ดูได้เลย และนี่ก็เป็นโซนฟังเพลง เอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบแล้วก็ฟังได้เลย ต่อมาก็จะมาแนะนำตึกที่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย นี่คือตึกที่เราใช้ออกกำลังกาย indoor กันชื่อว่าชิงยงกวน ข้างในมียิม สระว่ายน้ำ โต๊ะปิงปอง โต๊ะสนุก และก็สนามแบดมินตัน ลานกีฬา outdoor นั้นมีทั้งสนามบาส สนามวอลเลย์ และก็สนามฟุตซอล นักเรียนในมหาลัยนี้นั้น เวลาเลิกเรียนแล้วก็ชอบมาเล่นบาส เล่นบอล เล่นวอลเลย์กัน ข้างๆสนามฟุตซอลนั้นก็มีลู่วิ่งมาตรฐาน สี่ร้อย เมตรอีกด้วย นอกจากเล่นกีฬาแล้วเราก็จะได้รู้จักกับเพื่อนในต่างคณะอีกด้วย ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็กลับหอของเรากัน หอของเรานั้นเป็นสี่คนหนึ่งห้อง หอเรานั้นมีครบทุกอย่างเลย ชั้นหนึ่งของหอนั้นเป็นห้องสัมมนา เราจะไปสัมมนาหรือว่าจะไปคุยเล่นกันก็ได้ ในหอของนักเรียนนั้นก็ยังมีห้องครัวให้อีกด้วย เผื่อนักเรียนคนไหนที่คิดถึงอาหารที่บ้านก็สามารถทำกินได้เลย เดินออกมานอกโรงเรียนนั้นเราเรียกที่นี่ว่าซานฟันเจีย เป็นที่ที่พวกเรานั้นกินข้าวกันบ่อยๆ อาหารของที่นี่นั้นทั้งอร่อยแล้วก็ให้เยอะ ที่สำคัญคือขายถูกกว่าด้านนอกเยอะเลย ข้างๆโรงเรียนก็มีสวนสาธารณะชื่อว่าผินหลินกงหยวน ส่วนมากผู้คนก็จะมาที่นี่จัดกิจกรรมอะไรต่างๆมากมาย และตอนเย็นนั้นก็จะมีผู้คนมากมายหลายอายุมาเดินออกกำลังกายกันที่นี่ และผมเองก็ชอบมาเดินเล่นที่นี่บ่อยๆเหมือนกัน เพื่อที่จะมาดูธรรมชาติ และก็ปล่อยใจสบายๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับ